สวัสดีเด็กนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยครับ วันนี้นะครับพบกับครูเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเรายังอยู่ในเรื่องของสระไทยกันนะครับ แต่สระตัวนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษและมีความแตกต่างจากสระตัวอื่น แอบบอกเลยนะครับว่าสระตัวนี้เป็นการนำสระอีกตัวหนึ่งกับสระอีกตัวหนึ่งมาผสมกันนั่นเองจนเกิดสระใหม่เป็นสระที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ครับเด็กๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักของสระตัวนี้นะครับ ครูเกมนะครับมีคำใบ้นะครับ มาให้เด็กนักเรียนทุกคนนะครับ ได้ลองทายกันซินะครับ ว่าคำคำนี้ที่ครูเกมอยากให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ทายกันเนี่ยนั่นคือคำว่าอะไรนะครับ แต่บอกไว้เลยว่าทุกคำที่ครูเกมให้ทายนะครับ มีสระที่เราจะเรียนกันในวันนี้ด้วยนะครับ เด็กๆ นักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูคำทายกันเลยครับ เด็กๆ คำใบ้แรกนะครับ คำใบ้แรกนะครับ เป็นสัตว์นะครับ ที่มีนะครับขนนะครับ อ่า เป็นสัตว์ที่มีขนนะครับ อ่า มีขนอยู่ตามตัว เป็นสัตว์สี่ขาด้วยกันนะครับ เป็นสัตว์สี่ขาด้วยกัน หูของมันเนี่ยจะตกลงนะครับ แล้วเป็นสัตว์ที่กินหญ้านะครับ กินพืชเป็นอาหารนั่นเองนะครับ เด็กบางคนเนี่ยโอ้โหไม่ฟังครูเกมใช่ไหม เห็น เห็นรูปภาพแล้วก็นึกออกเลยใช่ไหมลูกว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์อะไรครับ นั่นคือสัตว์ นั่นคือแกะนั่นเอง เก่งมากเลยนะครับ เด็กๆ แกะนะครับ จะเขียนแบบนี้นะครับ เด็กๆ มีสระแออยู่ข้างหน้านะครับ และก็มีสระอะอยู่ข้างหลัง นี่นะครับ นี่คือส่วนประกอบสำคัญที่เราจะเรียนนะครับ ของสระในวันนี้นะครับ สระแอนะครับ บวกสระอะนะครับ เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าสระแอะนั่นเอง พูดตามครูเกมนะครับ สระแอะ อีกรอบนะครับ สระแอะนะครับ สระแอะนี่นะครับ เป็นสระเสียงสั้นนะครับ เด็กๆเป็นสระเสียงสั้นนะ เวลาเขียนเนี่ยนะครับ เห็นตัวขีดไหมครับลูก ตัวที่ขีดเนี่ย ครูเกมจะให้เด็กนักเรียนนะครับ ใส่พยัญชนะลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใส่พยัญชนะลงไปนะครับ อย่างเช่นคำว่าแกะเนี่ย เห็นไหมลูก สระแอจะอยู่ข้างหน้า แล้วก็สระอะจะอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งสระแอกับสระอะเมื่อรวมกันเป็นนะ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคำ อ่า ก็จะเป็นสระแอะนั่นเองนะครับ เด็กๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่พยัญชนะไว้ตรง ตรงไหน ตรงข้างหน้า ตรงข้างหลัง หรือตรงกลางครับ เด็กๆ ใส่พยัญชนะตรง กลางนั่นเองเก่งมากเลยครับถ้าเรารู้กันแล้วนะครับว่ารูปลักษณ์ของสระแอะนะครับเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปตะลุยแดนสระแอะกันเลยดีกว่านะครับเด็กๆวันนี้นะครับถึงสระแอะแล้วนะครับใกล้จะถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับเด็กๆอ่าพร้อมกันหรือยังครับเด็กๆที่เราจะไปตะลุยนะครับในดินแดนสระแอะเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกครั้งที่เราจะไปตะลุยแดนนะครับในดินแดนสระเนี่ยเราจะต้องมีการทบทวนสระครั้งที่แล้วก่อนใช่ไหมครับลูกๆนะครับถ้านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับสระครั้งที่แล้วกันดีกว่าสระครั้งที่แล้วคือสระ เอะนั่นเองเก่งมากเป็นไงบ้างครับสระแอะกับสระเอะใกล้เคียงกันไหมลูกใกล้กันใช่ไหมใกล้เคียงกันมากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันเลยดีกว่านะครับทบทวนคำแรกนะครับ คำนี้อ่านว่ากอเอะเกะ กออะกะ เกะกะอีกรอบนะครับกอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ คำที่สองครับเด็กๆลอเอะเละ ทอเอะเท เละเทะอีกรอบนะครับลอเอะเละ ทอเอะเท เละเทะสุดยอดเลยครับเด็กๆถ้าเด็กนักเรียนนะครับอ่านได้แล้วเนาะแสดงว่า ด่านครั้งที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จแสดงว่าผ่านด่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปตะลุยดินแดนสระแอะกันเลยครับเด็กๆอ่าสระแอะรูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะอย่าลืมกันนะครับเด็กๆนะอ่ะ มาผสมนะครับกับ สะอ่ากับพยัญชนะกันเลยนะครับเด็กๆนะระหว่างพยัญชนะกับสระนะครับคำแรกเลยนะครับกอไก่บวกสระแอะเป็นกอแอะแกะอีกรอบนะครับกอแอะแกะ ตอแอะ แตะ ตอแอะ แตะ จอแอะ แจะ จอแอะ แจะ บอแอะแบะ บอแอะ แบะ นอแอะแนะ นอแอะแนะ คอแอะแคะ คอแอะ แคะ พอแอะแพะ พอแอะ แพะ เป็นกันยังไงบ้างครับเด็กๆอ่านตามครูเกมได้บ้างหรือเปล่าครับนะครับถ้าอ่านได้แล้วนะครับเดี๋ยวครูเกมจะฝึกจะฝึกฝนให้นักเรียนนะครับได้ลองพูดบอกกับครูเกมซิว่าคำคำนี้นะครับพยัญชนะตัวนี้บวกกับสระแอะเนี่ยจะได้คำว่าอะไรครับเด็กๆ พยัญชนะตัวนี้นะครับ คือตัวลอลิงนะครับลอลิงอ่านว่าลอใช่ไหมลูกลอบวกแอะเป็นลอแอะและนั่นเองเก่งมากเลยครับได้คำว่าและนั่นเองนะครับเด็กๆต่อมาเลยครับวอแหวนครับวอแหวนอ่านว่าวอเก่งมากเลยครับเด็กๆแวะนั่นเองครับวอแอะแวะอีกรอบนะครับวอแอะแวะนะครับแวะคือการหยุดนะครับที่ใดที่หนึ่งนะครับวันนี้เราแวะนะครับกินข้าวก่อนดีกว่าระหว่างทางใช่ไหมลูกคือเรากำลังจะเดินทางแต่เราแวะเราแวะคือเราหยุดแต่อยู่ที่ใดที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับลูกนะโอเคนะต่อไปนะครับออ่างสระแอะนะครับออะไรลูกสุดยอดเลยครับอแอะแอะนั่นเองนะครับได้คำว่าแอะนั่นเองนะโอเคครับเด็กๆอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับก็มาดูกันซินะครับว่าคำที่ครูเกมให้เนี่ยนักเรียนอ่านได้หรือเปล่าคำแรกเลยคือแกะเนี่ยมันตัวสีขาวทำไมแกะตัวนี้ตัวสีดำล่ะลูกเออทำไมตัวนี้เป็นแกะตัวสีดำไหนมีใครอ่านสะกดคำให้ครูเกมฟังได้บ้างครับว่าคำว่าแกะดำเนี่ยอ่านว่ายังไงนะครับอ่ะกอแอะแกะดออำดำแกะดำอีกรอบนะครับกอแอะแกะดออำดำแกะดำเก่งมากเลยครับเด็กๆต่อมานะครับตัวสีขาวเหมือนกันเลยมีลักษณะคล้ายกันมากแต่ตัวนี้นะครับขนนี่เขาจะสั้นกว่าและเขาจะร้องแพะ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 อย่างนี้นะครับเด็กๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้นั่นคือตัวแพะนั่นเองวันนี้ครูเกมมานำเสนอคำว่าแพะภูเขานะครับแพะภูเขานั่นเองนะครับไหนลองสะกดพร้อมกับครูเกมเลยนะครับพอแอะแพะพออูภูขอเอาเขาแพะภูเขาอีกรอบนะครับพอแอะแพะพออูภูขอเอาเขาแพะภูเขาสุดยอดเลยครับเด็กๆนะครับต่อไปนะครับอีกหนึ่งคำนะครับคำนี้นะครับนักเรียนอ่านได้แน่นอนเลยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอ่านพร้อมกับครูเกมเลยนะครับเด็กๆวอแอะแวะมออามาแวะมาอีกหนึ่งรอบนะครับวอแอะแวะมออามาแวะมา สุดยอดเลยครับเด็กๆ ทีนี้นะครับ เราก็ตะลุยในดินแดนสระแอะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ สิ่งสำคัญนะครับที่เด็กๆเนี่ยจะทำให้เด็กๆอ่านได้เนี่ย เด็กๆจะต้องหมั่นฝึกฝนนะครับ แล้วจะเป็นคนเก่งเอง เป็นคนเก่งนั่นเองนะครับ เด็กๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา เรียนในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ เราก็ไปฝึกฝนนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับ ไม่ว่าจะอ่านหรือเขียนตามแบบฝึกหัดอ่านออกเขียนได้ที่ครูเกมได้ให้ไปนะครับ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะครับ การเรียนสระแอะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านในดินแดนนะครับ สระแอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กๆ ขอให้เด็กๆฝึกฝนกันนะครับ สำหรับวันนี้ครูเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ บ๊ายบายครับ